สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่กันที่ GCWIN99 นั้นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่คือเกมงานเลี้ยงของพระราชินีนั้นเพื่อน มา พบกันที่ 5,596 นั้นเพื่อนนะกดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะก็เลยจัดให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะตารางรายจ่ายก็ scatter ตี4ตัวจากกรอบเงินเปลี่ยนเป็นกรอบทองกรอบทองเปลี่ยนเป็นตัว Y นั่นเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะครับผมส่วน ตารางก็เยอะอยู่นะเยอะเลยถือว่าเยอะเลยทีเดียวนั้นเพื่อน มา ไปที่ bet 200ก่อนเลยนะจ๊ะ ขออย่าช้านะจ๊ะ เราเล่นแบบรวดเร็วนั้นเพื่อนนะรวดเร็วทันใจยังไงอู้ตัว Q สวย ผมอาจจะมองไม่ทั่วถึงนั้นเพื่อนนะพอดีว่าช่องมันเยอะจัดเลยนะสำหรับเกมนี้นะ scatter 4ตัวมา เกแถว3สวยฮะยัง combo ต่อนะ แล้วอาหารก็ ดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นั้นเพื่อนนะขอ scatter อีกหนึ่งตัวฮะมาป๊าบดีบลอยฮะ ขอได้เลยฮะสวยๆครับผมไปเริ่มกันเลยนะฮะกระดกลิ้นไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั้นเพื่อนนะเอแถว3แจม Q มาทำไมฮะให้ A มากับ K มาแถว2แถว3โอ้โหมาแต่แถว3แถว1ว่ะ มันต้อง3แถวขึ้นไปนะถึงจะ combo นะครับเพื่อนๆครับยังไงฮะตัว A แจ่มบ้าวฮะอู้330ฮะเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆเพื่อน เก็บตัวคูณไปเรื่อยๆเพื่อน4,300พระเจ้าฮะแล้วตัว Q เปลี่ยนเป็นกรอบทองฮะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เลยเฮ้ย ไม่มาฮะไม่เป็นไรฮะแต่ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผม โอ้ถือว่าได้นะถือว่าได้เลยนะครับผมตัว A สวยฮะจะบอกว่าตัว J นะฮะ840อ่ะ มาดิมาดิอันนี้ไม่ได้ซื้อนะ คูณ8ไปสวย960ครับเน้นๆตัว Q แจ่มว้าวฮะคูณ9ไป5,300โอ้โหแล้ว10มาฮะคือคูณ11ไปครับเพื่อนฮะ880ฮะไปอีก 3,840 แล้วยัง combo ต่อครับอีก720 80ครับผมโอ้โหแล้วเปลี่ยนเป็นตัว Y แถว2แถว3ฮะแบบนี้เต็มคาราเบลครับผม500คูณ13 14 15ครับผมอีก 5,000 อีก 2,560ครับผมไม่ไหลต่อแต่ช็อตนี้หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีครับลูกพี่ โอ้โหใจแทบขาดฮะ 25K ครับผมโอ้ย เกินเลเวลจริงๆฮะตัว Y มาแบบช็อตสวยๆเลย ไปอีก 25,000ครับผมเรียบร้อยฮะหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีครับลูกพี่ โอ้โหอีก 25,000พระเจ้าฮะ2ช็อต 50,000ครับลูกพี่ เอาเรื่องจริงโอ้ยเราตัว Y มาแบบนี้ 3,900สวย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 อะไรก็ได้ฮะคูณ19แล้วเพื่อนๆจะคูณ20แล้วว่าเฮ้ย20จะมาหรือเปล่าเฮ้ย ไม่มาครับผม20ไม่มานะตัวคูณนะครับผม ก็โอเคนะหมดไปแล้ว10 free spin บวกมา 64K ว่ะ 61K ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเข้าไปอีกแล้วครับทุกพี่ครับ เข้าเฉยเลยว่ะเฮ้ย โคตรเอานะมาดิ ขอให้เหมือนตาที่แล้วอะตัว A สวยก็บวก1มาคูณ1มาเอาคูณ2ทำงานครับผมคูณ3ทำงานไหม ทำงานไหมตานี้ต้องทำแล้วไม่ได้ทำครับผม คูณ3แจ่มฮะดีครับผม อุ้ย2,880เอาดิเอาดิเอาดิ400ฮะอู้ตัว K ไม่มาแถวแรกถ้าตัว K มาแถวแรกก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับผม 3,200แล้วว่าเฮ้ย 3,500แล้วว่าเฮ้ยเอาดิ ไปอีก200ฮะคูณ6แล้วครับผม เรียบร้อยฮะตัว K ครับผม240มาดิตัว J แจ่มว้าวนึกว่าแต่ได้5แถว6แถว นะฮะไม่ได้ครบเต็ม6แถวนั้นเพื่อนนะ ตานี้รู้สึกว่าเงียบๆอยู่นะ แต่ก็นี่คือกำไรล้วนๆนั้นเพื่อนนะ นะฮะ ไปครับผมอีก2 free spin ครับผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าครับผม สวย 2,500ไปแจ่มว้าวครับผมอีก88นะฮะ880ครับผมไม่เป็นไรฮะไม่ไหลต่อแต่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะฮะ 4,460 ครับนะครับตอนนี้บวกมาแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย 70K ว่ะเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล 70K ฮะหมดไปแล้วอีก10 free spin นะครั้งนี้บวกมาเท่าไหร่วะเนี่ย ลืมจำนั้นเป็นนะเฮ้ยโอ้โห 9,700 อยู่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ